อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กับน้องยามาเมะเช่นเคยนะคะ ทุกคนคือรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะเพิ่มแมปมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะพาน้องยามาเมะเนี่ยไปทำงานเลี้ยงตัวเองค่ะ มาจ้า อันดับแรกเลยนะ เธอเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะอือเป็นไงคะอุ้ยน่ารักที่สุดในโลกเลยไปจ้า มาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถนะคะทำงานอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้คืออะไรลืมแล้ว โอ้ อันนี้คือเป็นห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ โอเค เราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะจ๊ะ และนี่คือห้องอะไรเอ่ย ฮะ โอ้ ห้องใต้ดินนะคะ คือจะบอกว่าปอเนี่ยยังไม่รู้วิธีที่ลักพาตัวคนกลับบ้านเลยนะคะสำหรับเกมยามาเมจังนะคะ ใครที่รู้วิธีก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะ โอเค ได้เวลาออกไปผจญภัยแล้วค่ะ นี่ไง มันมีให้เรากดตัว F แล้วนะคะทุกคน ซึ่งแปลว่าเราเนี่ยอยากจะไปนอกบ้านก็ได้แล้วนะคะ มามาดูกันว่าเขาเนี่ยจะทำออกมาได้ดีเท่าเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะคะ ไปดูกัน อุ้ย ดีขึ้นมากๆเลย อู้มีแมปซ้ายล่างด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีรถเนี่ยวิ่งผ่านไปผ่านมาเต็มเลยนะ ว้าว ว่าแต่วันนี้เราจะไปไหนดีล่ะคะ วันนี้ขอโดดเรียนหนึ่งวันแล้วกันนะคะ อุ้ยตรงนี้คือรถติดอ่ะ โอ้ แล้วเราจะข้ามไปยังไงคะเนี่ย อยากรู้ว่าเราสามารถโดนรถชนได้ไหมอ่ะ อยากรู้อ่ะ เออ สวัสดีค่ะ อย่าชนหนูนะคะ อุ้ย อุ้ย รถชนได้หรอ สุดยอด หนูเป็น อมตะ อะไรอ่ะ ไอเราก็นึกว่าเราโดนรถชนได้ที่ไหนได้คือตุยเหมือนกันนะคะ ไปค่ะไปค่ะ หูยดูดิเขาแบบทำโคตรดีเลยทุกคนดูสิ เฮ้ย คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยอ่ะ จะบอกว่าเขาทำดีมากๆเลยนะ เออหนูขอข้ามถนนได้ไหมคะ ว้าย อุ้ย เกือบ เกือบตาย อันนี้คืออะไรอ่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรอ โอ้ย มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะ เฮ้ยเขาทำดีมากเลยอะ แต่ว่าข้างในนะคะไม่มีคนอยู่เลยนะ แต่ดูนี่สิ detail อะมันเป็นการทำที่แบบว่าค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะคะทุกคนโซนนี้นะคะเป็นโซนขายพวกหมูกับเนื้อค่ะดูดิ สุดยอดเลยอะค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะเหมือนข้างหน้านี้เนี่ยจะมีวงให้เราทำงานด้วยนะหรือเปล่า มาดูกัน Walk เฮ้ยเราทำงานเป็นแคชเชียร์ได้ด้วยเหรอ ไหนมาดูซิอุ้ย เฮ้ยคิดตังค์ เอาดีเก๋กูด เรากำลังคิดตังค์อยู่ทุกคนเออเดี๋ยวนะแล้วยังไงต่อวะนี่ ทำไงต่อล่ะคะทุกคน เอ้ามันบอกว่าภารกิจเฟลนะคะ อุ้ยติดลบทำงานยังไงให้ติดลบเนี่ยปอ เอาใหม่เอาใหม่แกทำได้เพื่อน มาค่ะเชิญเลยค่ะ สักครู่นะคะกำลังคิดตังค์ให้อยู่ค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะเฮ้ยเฮ้ยง่ายอยู่นะทุกคนก็คือเราจะต้องอย่าให้เงินติดลบนะคะไม่งั้นเนี่ยก็คือ เพื่ออะไรทำงานเพื่อใช้หนี้หรือเปล่าโอ้ อันนี้คือซื้อไวน์ไปทำไมเยอะแยะคะเนี่ยคะลูกค้าค่ะสักครู่นะคะกำลังคิดตังค์ให้อยู่ค่ะ มีทั้งหมดกี่ขวดก็ไม่รู้นะประมาณสิบกว่าขวดได้อะโอ้โหตอนนี้คือแบบว่าราคาปาไป ประมาณจะสองหมื่นเยนแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะว้าวทำงานวันแรกก็อุ้ย ได้เงินมา สองพัน เยนเหรอ โอเคค่ะเชิญค่ะลูกค้า เราสามารถนะคะทำงานได้นานเท่าไหร่ก็คือตามใจเราได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะปึ๊บ นี่เป็นไง สำเร็จรอบที่สามแล้วนะคะนี่เห็นไหมฝีมือคือแบบว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เราขายของเสร็จแล้วนะคะก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ เอ่อ กรุณาขับรถกันแบบว่าระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะว่าฉันกำลังวิ่งอยู่นะคะถ้าเรามองในแมปเนี่ยมันจะมีรูปตะกร้าผ้าอยู่นะเห็นไหมก็คือตรงเนี้ยร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคนขอข้ามถนนหน่อยนะคะ โอเคครับเราข้ามถนนมาแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วอะก็คือจะมีแค่นี้แหละ แต่ว่าก็ทำดีอยู่นะแล้วก็ด้านนี้นะคะน่าจะเป็นทางไปโรงเรียนปะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นสถานีรถไฟทุกคน เราลงมาชั้นใต้ดินได้ด้วยนะ เราก็ขึ้นตรงนี้ได้ด้วย หุยดีอ่ะ ทำดีมาก มันมีความสมจริงมากๆเลยนะคะเพื่อน เลิศเลิศเลิศ แล้วก็อันนี้คือไปไหนเอ่ย อ้อ เหมือนเขาจะบอกว่าเราสามารถนะคะ นั่งรถไฟใต้ดินเนี่ยไปโรงเรียนได้ เฮ้ย คือแบบว่าทำเหมือนชีวิตจริงเลยนะเว้ยแก กลับมาที่โรงเรียนของเรานะคะ คือปอรู้สึกว่า ภาพในรอบนี้เนี่ย มันสวยกว่ารอบที่แล้วนะ จะบอกว่าอันนี้นะคะเป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเขาเนี่ยไปปรับภาพให้มันดูแบบว่า smooth ขึ้นมากๆด้วยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยนี่มันโอซานานี่นา แต่ว่าเป็นโอซานาที่ขี้เหร่อะ <laughs> นี่นี่นี่ อืบดูสิคะว่าในห้องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีอุปกรณ์ที่ Amazing มากๆเลย เนี่ยอันนี้มันคืออะไรนะ ปอจำไม่ได้ละ มันน่าจะเป็นผ้ายางอะ มันน่าจะต้องทำแบบนี้ปะ กด E เหรอ เอ้ย ไม่สิ อ๋อ นี่ไง จริงๆด้วย เราเนี่ยเอาผ้านะคะ คลุมท่อไว้นะคะ แล้วใครเดินมาเนี่ยก็จะไม่เห็นหลุมค่ะ แล้วก็จะตกท่อค่ะ ทุกคน เหมือนเราเนี่ยทำกับดักไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวปอขอลองดูอันนี้หน่อยสิ ตั้งแต่ปอเล่นมานะคะ ปอยังไม่เคยใช้อันนี้เลยค่ะ ปอจะมาลองใช้ดูนะคะ What the fuck คือตอนแรกเนี่ยมันยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน แต่คือตอนนี้เนี่ยมันทำได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วปอก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเกมยันเดเระมากๆเลยนะคะทุกคน ดูสิ โอ้ my god ยามาเมะ นี่เธอถืออะไรอยู่นะเพื่อน เธอกำลังถือแขนของเพื่อนตัวเองอยู่นะจ๊ะ เฮ้ย เราถือหัวเพื่อนได้ โอ้ยดูดิ น่ากลัวมาก น่ากลัวเกินไป น่ากลัวจริงๆนะคะ แล้วดูหน้าดิ คือแบบมีการแสดงสีหน้าอารมณ์ด้วยนะคะ เออ ฮะ ถือหัวเพื่อนแล้วก็ขำอยู่ จะว่าไปแล้วเธอก็เริ่มน่ากลัวแล้วล่ะเพื่อน โอ้ my god ทุกคนดู ดูหน้าตาแล้วเนี่ย เหมือนนางจะมีความสุขกับการที่ได้ถือหัวเพื่อนเลยนะคะสำหรับเกมยามาเมะนะคะ ก็สนุกอยู่นะ แล้วก็หลากหลาย แล้วก็ตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ยก็คือพยายามที่จะอัปเดตเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนก็ฝากเกมนี้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้องยามาเมะด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากดูเกมนี้อีกนะคะ ก็ต้องกดไลค์ให้ปอกันเยอะๆนะคะ วันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน